คืนวันเพ็ญยังมีบางสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่ยังคงภาวนาอยู่ใต้เงาแห่งศรัทธา ใต้แสงจันทร์เต็มดวงในคืนวันเพ็ญ นาคราชทั้งสองรับรู้ได้ทันทีว่านี่คือคืนแห่งบุญ คืนที่ต้องขึ้นจากบาดาลเพื่อแปลงกายเป็นมนุษย์ มาร่วมสวดมนต์ภาวนาในวันพระใหญ่ เมื่อพ้นผิวน้ำนาคราชทั้งสองประกอบพิธีแปลงกาย กลายเป็นบุรุษและสตรีรูปงามผู้ฝักใฝ่ในธรรม ภายใต้ร่มเงาแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อบำเพ็ญภาวนาหวังให้ภพหน้าได้เกิดเป็นมนุษย์ และมีโอกาสรับใช้พระพุทธศาสนาในชาติหน้า ในร่างมนุษย์ทั้งสองเดินเข้าสู่กลุ่มผู้ศรัทธา ด้วยจิตใจสงบนิ่งใฝ่ธรรม เตรียมใจรับรสแห่งธรรมส่งผลบุญไปยังภพชาติหน้า เมื่อได้พบพระสงฆ์ผู้สืบทอดศาสนา นาคราชทั้งสองนั่งสงบในอุโบสถ ร่วมสวดมนต์ภาวนาณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตวิญญาณ ครั้นทำวัตรเสร็จผู้คนต่างพากันกลับ แต่สองนาคราชยังคงนั่งนิ่ง เพราะรู้ว่าเวลาในร่างมนุษย์นั้นมีจำกัด ก่อนฟ้าสางต้องกลับสู่บาดาล จึงขอใช้เวลาที่เหลือนั่งสมาธิภาวนาอย่างตั้งใจอย่างสงบ ต่อหน้าองค์พระพุทธรูปด้วยจิตอันสงบ เมื่อแสงแรกของอรุณปรากฏ นาคราชทั้งสองตื่นจากสมาธิ แปลงร่างทิพย์กลับคืนเป็นพญานาค แม้ใจยังไม่อยากจะ แต่เพราะอยู่คนละภพจึงต้องลาธรรม และคืนสู่เมืองบาดาลก่อนรุ่งสาง แปลงร่างเสร็จแล้ว พญานาคทั้งสองมุ่งหน้ากลับสู่ภพภูมิเดิม ด้วยหัวใจเปี่ยมด้วยธรรม พร้อมสัญญาในใจ ว่าเราจะกลับมาอีกในวันพระจันทร์เต็มดวง แม้พญานาคจะไม่ใช่มนุษย์ แต่หัวใจของเขากลับเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธา และทุกคืนวันพระเขาจะกลับมา เพื่อภาวนาในนามของผู้ศรัทธาที่ไม่มีใครมองเห็น เรื่องราวนี้เป็นเพียงจินตนาการ ที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและแสดงความศรัทธาต่อองค์พญานาคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ